สวัสดีครับแล้วก็มันอยู่กันต่อนะเมื่อกี้ต้องหลุดเร็วไปหน่อย
เวลามาในนี้ครับ part 6ใช่ไหมครับ
คุณก็ไปเป็นป้อมธนูให้ผมหน่อยครับผมก็เฮ้ยคุณไปบุกให้หน่อยครับผมจะอยู่ป้อมธนูเองครับ
เดี๋ยวผมขอตักทำของก่อนข้างบนก่อนดีครับผมเดี๋ยวคุณก็ตกตายออกคอยดู
ไม่ตกหรอกครับเนี่ยผมอยู่นี่แหละ
แล้วถ้าคุณตกอ่ะ
แล้วครับมาลุยซอมบี้กันดีกว่า
ทำไมคุณต้องให้ผมตายอยู่เรื่อยเลยครับ
คุณผมจะให้บอกเลยมันซอมบี้ตรงไหนบ้าง
แป๊บนึงดิครับคุณรีบครับ
ไม่แถวนี้ไม่ค่อยมีซอมบี้เปิดโหมดซอมบี้ยังครับ
เปิดแล้วนะครับ
ปิดอยู่ครับ
เปิดครับ
ดูใหม่ครับ
ปิดครับ แป๊บนึงดิครับคุณรีบเหรอครับ ผมว่าคืนพรุ่งนี้ดีกว่าไหม
คืนนี้เลย
คืนนี้ไม่พร้อมอะครับ
นี่มาครับ Enderman
โอ้ Enderman คุณจัดการเลยครับ
Enderman ยิงธนูไม่ได้ครับคุณต้องไปลุยสิครับคุณมาข้างบนทำไม
ทำไมครับ ผมเยี่ยมของอยู่ครับแป๊บหนึ่งครับ
ไม่จำเป็นครับผมไม่ตกหรอก
คือถ้าคุณตกขึ้นมาไงครับ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับ
เชิญตามสบายขอให้ซอมบี้เกิดตรงนี้
กำคุณแช่งผมเลยเหรอ
ก็บอกให้ไปลุยแล้ว
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ อยู่ตรงนี้แล้วเร็วเร็วตรงนู้นน่ะไปลุยเลยเร็ว
ช่วยผมทำดินก่อนดิ
โอ้
คุณอย่ายิงผม อย่าไปแล้วอย่าไปแล้วจริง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 โอ้ยไอเบ้ คุณเบนครับ
ไปไหม
ไปครับไปครับ ไปไหมครับ
ไม่ไปใช่ไหม
ไปครับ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 
ลงไปเลย จะได้บอกว่ามีตรงไหนตรงไหนบ้าง
ผมติด มืดนะครับ Enderman ผมกลัว
Enderman ตีเลยครับซอมบี้เขาผมเคลียร์เอง
โอ้ยมันจัดการผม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  จัดการโอ้ยจะตายแล้ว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 โอ้
ไม่ยิง
Enderman ตายก่อนแล้วบอกคุณจะจัดการซอมบี้ให้ผมไงครับ
ก็เคลียร์ให้อยู่นี่ไงเห็นไหมธนูมาไกลๆเลยเนี่ย
โอเค
creeper ตรงนู้นจะเก็บไหม
เก็บให้หมดเลยครับ
จะเคลียร์ skele โอ้
วันนี้เรามาล่าซอมบี้กันโอ้โห skill จัดการเลยครับลงมาจัดการดีกว่าไหมครับอย่างเงี้ย
ไม่ดีครับผมจะอยู่ข้างบนคอย stealth ให้
มันยิงผมอีกแล้วครับ
นี่โดนครับเป็นไงครับโอ้
เอาดิครับเอาโดนหน่อย
คุณไปใกล้ก็ระวังตายครับ
ผมจะตายแล้วครับ
นี่แม่นไหมครับ
ดีมากครับเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้ย
spider ระวัง spider
ดีมากครับยิง spider ดิไม่ต้องครับ
ซอมบี้ข้างๆ
เอากระดูกเก็บไว้ไปหาหมาด้วยครับ
ซอมบี้ข้างๆ
โอ้โหหลายตัว กำจัดให้หมด
เรียบร้อย
ตาย
spider ข้างหลังซอมบี้ข้างหน้าเต็มเลยจะไปไหนต่อบอกด้วย
พอแค่นี้แหละ
โอ้ยตัวอะไรวะ
ซอมบี้ปะ
ซอมบี้
จัดการเลย ข้าอยากขึ้นแบงค์บนอ่ะ
ขึ้นมาทำไมแกขึ้นมาไงไม่ได้ทำอะไรหรอก
ข้าจะทำของต่อ
เฮ้ย creeper มาตามมาเฮ้ย
ให้แม่งอยู่ในน้ำไงมันลงมาในบ่อน้ำ
ติดว่ะ
เอ้ยมันจะโง่ลงเอ้ยมันลงบ่อน้ำเลย แล้ว
รอด
มันขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นได้
ไอ้ห่าเอ้ย อุ้ยจากการไอ้ skill ดิ ไปละ
ธนูเขายิงไปเต็มเลย
ผมจะตายแล้วครับ
เคลียร์ที่ซอมบี้อะไรเนี่ย
ผมจะตายแล้วครับจริงๆครับ
เขาโยนอาหารลงไปให้แล้วกัน
เดี๋ยวผมพูดไม่เอาดีกว่า
นี่ไงอยู่เนี่ย นี่มาที่เขาดิ เอาไป
นะครับ แป๊บนึงครับผมหิว
เคลียร์ต่อเลย
โอเค มาเลยเจ้าซอมบี้ชั่ว
เขาจะตามแกไป แกบอกเลยตรงไหนมีอะไรบ้าง
ก็ค่ะ มียัง
ข้างหน้าแกมี creeper หนึ่ง
มีแล้วไง
เก็บดินปืนด้วย
ตาย
ไปตรงนั้นซอมบี้ ไม่มีตัวเสือก เก็บเลย เฮ้ยซอมบี้ตรงนี้มีหนึ่งตัวนี่หว่าตรงบ้านใกล้ๆบ้านใกล้ๆไร่ ใกล้ๆเราก็เก็บได้ spider ตรงนู้นไปฆ่าดิ
เป็นซอมบี้มาอีกแล้ว
spider ตรงคอกวัว ไม่ยิง spider ไม่เข้า
แต่สไปเดอร์แมนวะ เฮ้ยแต่ของมาว่ะ อะไรเกิดอีกแล้ว บอกแล้วให้สร้างของดีๆ เขาว่าเราสร้างหลังเป็นหลังคาไปเรื่อยเอาวะ
เอานี่แหละโอเคแล้ว
พอแล้วขี้เกียจบุกแล้วว่ะกลัวแล้ว
ต่อ
กลัวแล้ว
งั้นแกขึ้นมาเป็นป้อมธนู
เอาธนูมา
ไม่เอาแกใช้ไม่เป็นแกยิงไม่แม่น
แหละแค่ยิงหลายรอบแล้วแข่งปะล่ะแข่งยิงเปล่า
เฮ้ยเคลียร์ดิตรงนี้เยอะเลย
ตรงไหนอะขึ้นไปข้างบนก่อน
ไม่ต้องขึ้นตรงนี้
มองไม่เห็นน่ะต้องขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวลงไปจัดการเลย ไหนอะ
นู่นน่ะเต็มเลยเนี่ยไปเคลียร์ดิ
โอ้โหเป็นฝูงขนาดนี้ใครเขาจะดู
เขาเนี่ยเขาไปช่วยก็ได้เขาไปสู้ก็ได้ลงไปด้วยกันไหม
ไป1 2 3ลุยโย่
มาจะเช้าแล้วกูกล้า
ไอ้สัตว์แล้วตอนมืดอะกูก็คนเดียวอะดิ มาเลยไอ้เจ้าซอมบี้ชั่วเอ้ย
มันก็ต้องตายจากที่แล้ววะ เจอ Enderman บอกเคลียร์เอง
เจอ creeper ครับ
skeleton กูฆ่าเองโถกระจอกจอก เออกระตุยหลังกู
โอ้ creeper ตาย อะไรโดนหลังกูวะซอมบี้อีกแล้ว
ไหนตัวไหนจะไฟว่ามา
มาเลยสัตว์ซอมบี้เอ้ย
เคลียร์เลยมา
แล้วในแบบนี้มันสามารถสร้างประตูนรกได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับ
ต้องภาคใหม่ครับ
ภาคใหม่สร้างได้ครับ
ได้ครับโดนเผาแล้วสิมึง
แหลกอะครับหมู
เฮ้ยซอมบี้ถูกเผาครับ
ทีหลังคุณอย่าให้ผมไปสู้ซอมบี้นะผมแหลก อยู่ใกล้ซอมบี้แล้วผู้ชมแหลกครับ
เป็นไงครับผมเก่งครับ
เก่งตรงไหนครับ
ฆ่าได้เยอะนะครับ ถือว่าเคลียร์กันได้ทั้งหมู่บ้าน
คุณโมครับ
เฮ้ยซอมบี้ตัวนั้นขี้โกงเหรออยู่ในน้ำอ่ะ
ลงไปจัดการเลยครับ
ขี้โกงเหรอ
ผมขอทำของต่อครับ
ขี้โกงเหรอเฮ้ยข้างบนตึกครับข้างบนบ้านหลังเนี้ย
แป๊บนึงครับ
คุณยังไม่สร้างทางเชื่อมนี่
ผมก็ยังไม่สร้างครับผมจะสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ข้างบ้านหลังเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ทำไมครับทำไมต้องสร้างด้วยครับ คุณไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
ไม่ต้องสร้างนะครับ
ไม่ต้องหรอ
มันมีของอยู่ไม่ใช่หรอ
มาครับ กันตกนะครับ
นี่เก็บของหมดแล้ว
ยังไงคุณเบนก็ต้องตกอยู่แล้วเชื่อผมดิ
ไม่ตกเขาเดินมาตลอดเขาไม่ตกเลยสักครั้ง
ผมสร้างประตูไว้เผื่อคุณเบนอยากออกไปสู้นะครับโอเคป่ะครับ
ได้ อุ้ยใครหลับเสร็จแล้ว
ผมว่าเราสร้างเคสมาอยู่บนอีกอันหนึ่งดีกว่าไหม
หืม
สร้างเคส
แป๊บนึงผมไปผสมพันธุ์วัวก่อน ที่รู้คุณก็ทำกล่องเกือบเต็มอยู่แล้วแล้วธนูผมก็ใกล้หมดแล้ว
เราก็ต้องทำกล่องอยู่ดีแหละครับ
แล้วเนื้อวัวก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน
ผมว่าเราเอาปลอดภัยดีกว่าผมจะสร้างอันนี้ไว้นะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ
ผมขอผสมพันธุ์แกะก่อน
ตรงนี้ให้คุณกระโดดขึ้นนะครับ
คุณเฮ้ยผม
เนี่ยถ้าคุณอยากไปหลังนี้คุณต้องกระโดดนะเนี่ยเบนเนี่ยเบนถ้าอยากไปหลังเนี้ย ให้เองกระโดดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไปเลยนะเข้าปะเข้าใจนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับคุณเบน คุณเบนครับ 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 เบนครับ
ครับ
เข้าใจไหมครับเนี่ย ไม่เข้าใจเหรอครับ
แป๊บนึงครับเมล็ดพืชไม่พอครับ ไม่พอจะให้ยังไง
ใส่น้ำ ใส่น้ำไม่เต็มตุ่มใส่น้ำไม่
ผมต้องไปให้แกะกับวัวอีก ชีวิตนี่ผมเป็นฟาร์มเหรอครับ
คุณเป็นจอนชาวไร่นี่ครับได้ข่าว ใช่ไหม ใช่ไหมครับเนี่ยคุณครับ คุณครับ
ครับ
ไม่ฟังผมเลยครับ
เยสเตอร์ในที่สุดก็เย็บกัน
ทุย
ได้แล้ว
ทะลึ่งนะครับคุณเนี่ย
เดี๋ยวก็มาผสมพันธุ์วัวต่อ
ได้ยังครับ
โอเคครับ มันเกิดการอึบกัน ได้มาแล้ว
ผมก็สร้างก็เสร็จแล้วเหมือนกันแล้วครับ
ได้หนัง4ตัวครับ ได้ไข่มา2ใบ น่าจะสร้างเค้กได้แล้วแหละ
จริงเหรอครับ
ร้อยวัวอีกตัวหนึ่งมันโตก่อน ใช่ไหมขอดูกล่องครับก่อน จริงๆด้วยไข่1ชูก้า2นม3
คุณมาดูดิครับ คุณมาช่วยผมสร้างอันนี้หน่อยดิ
ผมไม่ว่างครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
อะไรครับเท่าไหร่ เฮ้ย
เดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องจะลาแล้วนะ
ลาเลยดีกว่า
เดี๋ยวค่อย รีบจังเลย
ผมเป็นคนรีบ คุณเบนครับ คุณอย่าตกตรงนี้นะครับ มันถ้าคุณตกตรงนี้ถือว่าคุณโง่มาก แต่ผมว่าคุณไม่คงไม่โง่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นคนฉลาด
ฉลาดใช่ไหม ห้ามตกนะครับ ตกทีนี้ผมหาว่าคุณไม่ฉลาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่า
ลาไปก่อนนะ
วันนี้บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่อย่าเพิ่งครับบ๊ายบาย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  เดี๋ยวเจอ
การจะทำเค้กก็ไม่